เก็บตกวาเลนไทน์หลิงออมคุกเข่าหวาน แลกของขวัญกลางเวที แฟนคลับกรี๊ดสนั่นลั่นฮอลล์เรียกได้ว่าถือเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ทำเอาฮอแทบแตกค่ะสำหรับนักแสดงสาวสุดฮอตอย่างหลิงหลิงคอง และออมกรณ์นภัสที่ล่าสุดได้ไปออกงานกับ Smooth E เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น และก็ยังมีแฟนคลับที่เป็นผู้โชคดีเนี่ยได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกันแบบใกล้ชิด ทั้งเล่นเกม พูดคุยและโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ทำเอาทั้งฮอเนี่ยหุบยิ้มไม่ได้ เรียกได้ว่างานนี้ละมุนหัวใจทุกคนแน่นอนค่ะ แต่ไฮไลท์ที่ทำเอาเรียกเสียงกรี๊ดกันได้สนั่น ก็ต้องยกให้ช่วงเซอร์ไพรส์กลางเวทีค่ะ เมื่อหลิงหลิงจู่ๆก็คุกเข่าลง พร้อมหยิบกล่องของขวัญออกมามอบให้ออมแบบไม่ทันตั้งตัว งานนี้เจ้าตัวค่ะถึงกับกรี๊ดสนั่น และก็ยิ้มกว้างแบบสุดๆเลยค่ะ ซึ่งเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์เนี่ยที่ทำเอาแฟนๆทั้งฮอหุบยิ้มไม่ได้เลยค่ะเท่านั้นยังไม่พอค่ะ เพราะว่าความรักความหวานเนี่ยไม่ได้มีแค่ฝ่ายเดียว เพราะว่าหลังจากที่รับของขวัญเสร็จไปแล้วเนี่ย ออมก็เซอร์ไพรส์กลับเหมือนกันค่ะ ด้วยการคุกเข่ามอบช่อดอกไม้ช่อโตให้กับหลิงหลิงคืนบ้าง เรียกได้ว่าแลกของขวัญแลกใจแบบให้เกียรติซึ่งกันและกันสุดๆ ซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ค่ะที่แฟนๆแทบจะลุกออกจากเก้าอี้เพื่อไปกรี๊ดให้ดังสนั่นนอกฮอกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งภาพที่เห็นค่ะทั้งคู่ยืนมองหน้ากันแบบเขินๆ ขอบคุณกันไปมา บอกได้เลยว่ารอยยิ้มเนี่ยแฟนๆต้องยิ้มตามกันจริงๆค่ะ โดยหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ค่ะถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียลค่ะ แฮชแท็กงานก็ติดเทรนด์กันทันที โดยมีแฟนๆจำนวนมากค่ะได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า พี่หลิงคุกเข่า ยิ้มตาปิดเลยนะคะ เขินเนอะ หันมาคุกเข่ากรี๊ดตกใจ ฮ่าฮ่าฮ่า น้องคงคิดว่าพี่จะขอแต่งงานไหมเนี่ย เป็นรักที่ดีมากๆ ให้เกียรติกันด้วยการคุกเข่าทั้งคู่เลย มันน่ารักจริงๆ เจ้าหลิงออมเนี่ย Happy Valentine Day ค่ะ พี่หลิงน้องออม รักและดูแลกันตลอดไปนะคะ และอีกมากมายค่ะที่แฟนๆได้เข้ามาอวยพรนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ของหลิงออมเนี่ย ไม่ใช่แค่ความน่ารักบนเวที แต่นั่นก็คือความใส่ใจและการให้เกียรติกันทุกโมเมนต์ค่ะ งานนี้เนี่ยทำเอาแฟนๆตกหลุมรักขึ้นเรื่อยๆแน่นอนค่ะ และนอกจากโมเมนต์ที่ทั้งคู่เนี่ยได้คุกเข่าแล้ว บรรยากาศในงานค่ะก็เต็มไปด้วยสายตาแห่งความเอ็นดูจากแฟนๆค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่หลิงหลิงเนี่ยหันไปมองออม ก็มีแต่รอยยิ้มหวานๆส่งให้กันตลอด ซึ่งหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่ไม่ใช่แค่โมเมนต์เซอร์ไพรส์ธรรมดา แต่เป็นช่วงเวลาที่สะท้อนถึงความผูกพัน และความใส่ใจกันที่มีให้กันตลอดเวลาจริงๆค่ะ งานนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงรักหลิงออมได้มากขนาดนี้ และนี่ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ในวันวาเลนไทน์ที่ทั้งคู่เนี่ยเสิร์ฟความหวานเติมเต็มให้กันและกันแบบไม่พักจริงๆค่ะ